เราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไป
เออโรงแรมเรเนซองส์รีสอร์ทแอนด์สปา
ใช่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างวันนี้ วันนี้เป็นวันหยุดยาว
ยังคงอยู่ที่พัทยาเหมือนเดิมจ้ะ ห้องนี้เป็นห้องแบบกิจกรรมสำหรับเด็ก
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อคือแต่ละวันก็จะมี
ก็จะเปลี่ยนไปทุกวันค่ะ
อ๋อ รอบต่อไปนี่คือมีอะไรคะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีวาดภาพสีน้ำ แล้วก็บ่าย
อืม
3ไปเล่นปิงปองกัน 4 โมงเย็นจะสอนวาดการ์ตูนค่ะ
อ๋อไปค่ะไป รอบต่อไปคืออะไรนะ
บ่าย 2จะเป็นตัวนี้วาดภาพสีน้ำใช่
อ๋อวาดภาพสีน้ำวาดที่นี่ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
เข้ามาแล้วก็เอารองเท้าใส่ โอเค อ่า นี่เป็นคิดรูม โอ้นี้เป็นเหมือนที่พี่กราฟิกอยากเล่นเลย
เรามาเล่นต่อเล่นอันนี้ต่อ
มีบอลมีบอล
เอ้ยเล่นผิดวิธี
เปิดเลยเปิดเลย
อ้าวลูกบอลไปไหน
กราฟิกเปิดเปิด
แป๊บนึง
ไม่ต้องแบ่งข้างแบ่งข้างแบ่งข้างโอเค
ยังไงเริ่มไงอ่ะ
กราฟิกสีนี้ดีไซน์ฝั่งนี้นะ อ่ะวางบอลไปตรงกลางครับใครเข้ากูคนนั้นบินเริ่ม เอาอุ้ย เอาดีไซน์สู้ดีไซน์สู้ดีไซน์สู้เร็วเร็วเร็ว
ให้กราฟิกอยากให้ดีไซน์เล่น
เริ่มได้ เอาละสู้กัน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  ดีไซน์สู้เร็วดีไซน์สู้เร็วอุ้ยอุ้ยเขากูแล้วเขากูแล้วระวังระวัง เอากราฟิกสู้แล้วกราฟิกสู้ กราฟิกนี้นี่กราฟิกเข้าไปแล้วหนึ่งเห็นไหม
อยากเข้าไปในนี้ด้วย
เล่นแบบนี้นี่เอง กราฟิก ลาย เท่ กุ๊กกุ๊กกูแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วยทุกคน
สวนน้ำอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกันก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกัน ไปค่ะดิจ้าค่ะ
หลังจากว่ายน้ำคือเหมือนสวนน้ำมากอ่ะ
ใช่
เลยคือชอบมากอ่ะ
ในสวนน้ำ ไหนไปดูซิ มีสัตว์เด็กหรือเปล่าคุณพ่อว่าน่าจะมี ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ไปดูกัน
ไป อันนี้น่าจะเป็นที่ทานอาหารเช้าแน่เลย
มันสวนน้ำมาก
ไปดู โอ้โห
เหมือนน้ำพุมหาสนุกเลย
คุณพ่อว่าเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยก็ได้นะ
แต่มันร้อน
ก็ไม่เป็นไรมาทะเลมันก็ต้องโดนแดดใช่ไหม ร้อนลงน้ำเดี๋ยวก็เย็นแต่มันจะดำนี่ดี ไปกันไปกันไปกัน
เดิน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 
อ๋อมีคนมาเล่นด้วยเหมือนกันโอ้น่าเล่นมากเลยทุกคน ดูสวนน้ำกัน สวนน้ำ นี่ก็คือสวนน้ำของเรเนซองส์ เพื่อนๆดูโอ้โห มันน่าสนุกมากเลย โอ้ก็ปิกมีปืนน้ำด้วยเจ๋ง เจ๋งไปเลย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วลงมาเล่นกันเลย โอ้ดีไซน์ขามาดูนี่เร็ว มีน้ำพุด้วยทุกคน น่าเล่นมากน่าสนุกมาก พอละลองแค่นี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดแล้วคงมาเล่นใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหาดกันไหมไปดูทะเลไหมไป ดูหาดกัน ก็คงต้องเดินไปเรื่อยๆไปครับทุกคน ไปครับดีใจ ระวังลื่นนะคะ โอ้อันนี้ก็จะมีบาร์น่ารักอยู่ตรงนี้โอ้ เจ๋งไปเลย
ยากนะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
และ
ไปค่ะ ระวังลื่นนะลูกค่อยๆเดิน แนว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  แนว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  โอ้โหเพราะว่าถ้าแดดไม่ร้อนมันจะดีมากเลย
สวย
ไหน
ทะเลขาว
โอ้ทะเลฝั่งนี้เขาเรียกว่าหาดจอมเทียนนะครับ
เอาเหรอ
คือหาดจอมเทียนโอ้
โอ้
สวยมากสวยมาก อ้าวแล้วทางลงหาดอยู่ไหน
ที่จริงอ่ะใช่ไหมกราฟิกรู้สึกว่ากราฟิกคงเท่าสระน้ำนี้เลยนะ
เพราะว่าความลึกเท่าไหร่นะ130ใช่ไหมครับ
ใช่กราฟิกเจ็ดแล้วไง
อ๋อเออใช่ใช่ตรงเนี้ยกำลังดีคุณพ่อว่า
ลึก
โอ้โหทะเลวันนี้สวยมาก
ใช่
เป็นทะเล
อุ้ยข้างล่างก็สวย
180องศาโอ้เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเราไปข้างล่างกัน
โอ้
เท่ไปเลย
นั่งเล่นน่ะ วิวสวยมาก ทะเลอ่ะเป็นสีเขียวสีฟ้าสี
โอ้ดูดีไซน์นั่ง
แต่อย่าให้มีเสาไฟฟ้าก็พอ
สบายไปเลย เจ๋งไปเลยค่ะดีไซน์ค่ะ
สวยอ่ะ
วันนี้อยู่หาดจอมเทียน
ซ้อม
วันนี้เราก็มา ลงหาดกันแล้วนะครับ โอ้ทะเลสวยมาก แต่แดดแรงไปหน่อยนะวันนี้ เหมือนฝนจะตก โอ้เพื่อนๆดู ถ้าตอนเย็นอากาศน่าจะดีกว่านี้ อันนี้คือหาดจอมเทียนนะครับ แล้วก็ จะมี เก้าอี้ให้นั่ง มีร่ม สวยงาม ว้าว ขึ้นไปดูห้องพักกันทิศที่นี่ใช้คีย์การ์ดแตะตึ๊บ จากนั้นกดชั้นนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย private มากๆ เราอยู่กันที่ชั้น 9 ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่สระว่ายน้ำ เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปดูห้องว่า หน้าตาเป็นแบบไหนนะ โอเคชั้น 9 เรียบร้อย ไปกันเลย ก็ออกจากลิฟต์มาจะมี2วิงนะครับวิงซ้ายวิงขวาไป เราอยู่ด้านขวา วันนี้เป็น long weekend ซึ่งเราไม่ได้วิวทะเลนะครับ โอเค ไปครับติด โอเคไป ว้าวห้องค่อนข้างกว้าง กว้างเหมือนกันกว้างเหมือนกันโอ้โห เราจองห้องเตียงคู่ไว้เป็น twin ไว้นะครับ ก็จะมีโซฟาแต่มุมนี้จะเป็นมุมวิว มุมเขา ถ้าฝั่งนู้นจะเห็นเขาชีจันทร์ ใช่แหลมแหลมตรงนู้นเห็นเขาชีจันทร์ อันนี้เป็นถนนสุขุมวิทครับ โอเคในห้องก็จะประกอบด้วยอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้แม็กเอามาเอง ก็จะมีโต๊ะ เป็นโต๊ะเล็กๆมีโซฟา ด้านนี้เนาะ แล้วก็มีเตียงนอน2เตียงหรือใครจะเอาเตียงเดี่ยวก็ได้ มีโทรศัพท์มีนาฬิกาโอเคปลั๊กเขาค่อนข้างให้เยอะมีปลั๊กหัวนอนอีก มี ชาร์จแบตด้วย แล้วก็มีปลั๊กมุมนู้นโอเคแล้วมีทีวี แล้วก็ยังมีปลั๊กนี้อีกโหตรงนี้ชอบมาก ปลั๊กเขาให้เยอะมากที่นี่ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็จะมีอะไรเอ่ย ก็จะมีโหมีช็อกโกแลตมีโฟเรโลมีน้ำ มีเครื่องดื่มต่างๆกันนะ ช่องนี้ก็จะเป็นขนมเป็นพวก snack โอ้มีที่เล่นทรายด้วย โอเค อันนี้เหมือนเป็นประตูอีกประตูหนึ่งน่าจะสำหรับไปห้องนู้นสมมุติว่าถ้าใครจองคู่กันก็ คุณพ่อก็เข้าใจว่า น่าจะเปิดหากันได้โอเคต่อมา ก็เป็นตู้พอเปิดประตูเข้ามาก็จะมีตู้ตรงนี้ โอเคตู้ก็จะมีปกติมีเตารีดผ้าให้ด้วยนะนี่มีเตารีดผ้าให้ด้วย มีอันนี้ไฟฉาย มีที่รีดผ้ามี slipper มีชุดคลุม โอเคมีตู้มากมาย จากนั้น มีแผ่นผังด้วยมี floor plan แล้วก็จะมีตู้เซฟมีชักมีเก๊ะ โอ้เยอะแยะมากมาย มีชั้นจุดๆๆโอเค ต่อมาเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี อ่างอาบน้ำให้ด้วย มีอ่างอาบน้ำ มีอ่างล้างหน้า มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำอยู่นี่ โอเค ห้องน้ำโอเค มีฝักบัว มีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะ โห ดีมาก เขามองถึงรายละเอียด แล้วก็มี shower มีแชมพู จากนั้นอันนี้ก็เป็นชักโครกปกติทั่วไป โอเค ถือว่าห้องน้ำให้ค่อนข้างกว้าง แล้วก็สามารถ มองเห็นคนข้างนอกได้ด้วย เผื่อลูกๆเราเล่นอยู่ แล้วเราอาบน้ำก็ ถือว่าโอเค นี่ ห้องโดยรวมมันจะกัดประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นกันแล้วกันนะ
ตั้งเวลา
โทรหาใครอีกคะเนี่ย สวัสดีค่ะ โทรหาใครคะ
จะเอาอะไรดีก็โอ้ นี่นะนาฬิกาเขา ตอนนี้
โซฟากว้างมาก เอ้า มีคนนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ โอ้โห น่าเครียดมาก
แม่มีตัวนี้ด้วยนะ
ฮะ ลิ้นชักเก็บของเหรอ เอาไว้เก็บของ ไม่มีรองเท้าของเด็กเลย มีแต่รองเท้าของผู้ใหญ่ รองเท้านิ่มมาก
มันปิดประตูได้ด้วยนะ
ใช่ ประตูห้องน้ำ เป็นประตูหลอกนี่นะ
อุ้ย
เอากระจกมาหลอกเรา
คือลับมากเลยนะ
ถ้าเหมือนเป็นประตูลับ
เคยแบบให้มา
ซึ่งเปิดออกมานั้นก็คือห้องน้ำ
แบบ อยากเล่นไปในห้องน้ำแล้วไม่เห็น
โอ
ข้าง้นอกเลย
ได้เต็มแล้ว
คือน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น อุ่นอุณหภูมิสบายมาก